สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์วันนี้วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมสถานการณ์ไทยกัมพูชาหรือว่าไทยขแมร์ไทยละแวก มีปัญหาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาครับไล่เลียงกันมาตั้งแต่ช่วงมกราคมขึ้นไปร้องเพลงช่วงเพลงชาติกันบ้างพูดง่ายๆก็คือสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดจนกระทั่งทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิดขาขาดกันไป1คนอีกคนหนึ่งก็ขาขวาอีกคนหนึ่งขาซ้ายรวมแล้ว2คนจากนั้นท่านผู้ชมครับเราทราบความกันดีนะครับก็เกิดการประทะกันมาอย่างยาวนานหลายวันตั้งแต่วันที่ 24 เดือนที่แล้วก็คือกรกฎาคมจากนั้นครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและรักษาการนายกรัฐมนตรีครับเดินทางไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียจากนั้นเดินทางต่อไปที่เมืองปูตาจายาเมืองปูตาจายาเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ราชการหรือว่าศูนย์ราชการขนาดใหญ่ของเขาและที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ ในวงเจรจาเนี่ยนะครับหลายคนก็ไปเปรียบเทียบกันถึงขนาดว่าเอ๊ะ รองนายกรัฐมนตรีรักษาการภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเห็นทางคุณมเนตเขาพูดตั้ง3 นาทีกว่าเราพูดเพียงแค่ไม่ถึง1 นาทีจริงๆแล้วพูดมากไปบางเรื่องก็ไม่ได้ดีนะครับบางเรื่องก็เป็นสาระสำคัญปล่อยให้ใครพูดไปมากๆก็เรื่องของเขานะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรามีข้อตกลงหยุดยิง นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมครับเป็นประธานประชาคมอาเซียนนะครับก็พูดชัดเจนครับว่าให้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน ปฏิบัติการ I.O. ข้อมูลข่าวสารเท็จที่ออกจากฝั่งเขมรเยอะแยะมากมายหลากหลายท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะวันที่นายกรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับขึ้นไปบนเวทีแถลงท่านผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมฮะก็มีการไปตัดต่อครับบอกว่าเนี่ยประธานอันวาไม่ให้คุณภูมิธรรมพูด จริงๆแล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับตอนขึ้นไปบนเวทีเนี่ยนะครับประธานอันวายืนตรงกลาง จากนั้นก็จะเป็นการกล่าวนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับกล่าวนำว่าอ้าวให้ทางนายกรัฐมนตรี Prime Minister ฮุนมาเนต say ก็พอพูดปุ๊บ คุณภูมิธรรมของผมก็จะเดินเข้าไปพูดท่าน นายกรัฐมนตรีมาเลเซียบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดียวครับขอกล่าวนำให้ก่อนท่านก็เลยบอกว่าขอยืนกล่าวนำก็เลยดูภาพเหมือนกับแบบแหมไม่ให้คนไทยพูดไม่ให้รักษาการนายกไทยพูดไม่ใช่นะครับจากนั้นรักษาการนายกก็พูดอยู่ประมาณสักเกือบ1 นาทีสาระสำคัญของพวกนี้เขาไม่พูดกันเยอะหรอกครับเจ็บคอ เวลาหยุดยิงเวลาเจรจาเรื่องสันติภาพเดี๋ยวเขาเอาเนื้อเน้นๆสรุปใจความก็เรียบร้อยครับ จากนั้นก็เดินทางกลับมาครับก็จะหนักจัดเต็มกันผมเดินทางไปวันจันทร์ที่ 28 นะครับก็มีการตกลงหยุดยิงเที่ยงคืนก็ยึดชัยภูมิกันไปเป็นที่เรียบร้อยว่ากันไปอย่างที่เป็นข่าวจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้แหละครับก็คงจะเห็นอย่างชัดเจนเดี๋ยวเราไล่เลียงหลากหลายประเด็นครับจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลก็ปรากฏว่าโอ้โหคุณพระช่วย ยังมีการใช้กระสุนยิงกันเป็นระยะระยะจากฝั่งกัมพูชาครับจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีก็ ออกแถลงการณ์ครับผมก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังแถลงการณ์ของรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเชิญเลยครับ
รัฐบาลไทยมีความจริงใจและใช้ความพยายามอย่างยิ่ง ที่จะยุติสถานการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเร็วที่สุด การเจรจาจนมีข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่าย โดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชน และยึดถืออำนาจอธิปไตยของประเทศเป็นสำคัญ รวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน และทหารหาญของชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความหวังร่วมกันของประชาคมโลก ที่จะคืนสันติภาพแก่ประชาชนทั้งสองประเทศ ซึ่งรัฐบาลไทยเคารพต่อผลการหารือที่เมืองปูตราจายาประเทศมาเลเซีย และปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อหยุดยิงตามที่ได้แถลงร่วมกัน แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยมีการใช้อาวุธยิงต่อกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ ทำให้ทหารฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสม เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์ พร้อมกันนี้ รัฐบาลได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียน สหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นสักขีพยานในการเจรจาเพื่อให้ได้ทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจน สถานการณ์ในขณะนี้รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกเหล่าทัพตรึงกำลังเพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แต่ไม่ยินยอมให้อธิปไตยไทยถูกล่วงล้ำไม่ว่ากรณีใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงสายวันนี้ได้มีการพูดคุยกันระหว่างแม่ทัพภาคทั้งสองประเทศเพื่อหารือแนวทางในการคลี่คลายปัญหา ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาในระดับสูงขึ้นต่อไป ตามที่ได้ตกลงกันไว้เพื่อยุติความรุนแรงไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มขึ้นทั้งพลเรือนและกำลังทหาร เราเชื่อมั่นว่าการดำเนินการตามหลักสากล ยึดหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนอย่างจริงใจของรัฐบาลไทย จะปรากฏชัดต่อนานาประเทศ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในขั้นตอนต่างๆหลังการหยุดยิงบรรลุผลต่อไป ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์จากช่องทางที่เป็นทางการ โดยรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดน โดยเฉพาะการอพยพกลับภูมิลำเนาขอให้รอผลการยืนยันจากรัฐบาลต่อไป โดยรัฐบาลขอเน้นย้ำว่าจะให้หน่วยงานในพื้นที่อำนวยความสะดวกต่อพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพอย่างเต็มที่ รัฐบาลขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าที่อุทิศชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและคุ้มครองประชาชนให้รับความปลอดภัย สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชน ไม่ตกเป็นเหยื่อเกมลวงเกมข่าวลวงหรือเกมการเมืองของกัมพูชาเพื่อสร้างความแตกแยกภายในประเทศจากฝ่ายตรงข้าม ทีมประเทศไทยขอยืนยันว่า จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
และนั่นก็คือรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านผู้ชมครับมันน่าหงุดหงิดหัวใจเหมือนกันนะเอ๊ะคแม เอ๊ะ คนที่เขาเรียกกันว่าเมืองพญาละแวกมันทำไมมันวุ่นวายขายปลาช่อนอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับปรากฏว่าคืนวันจันทร์นะหยุดยิงเที่ยงคืนพี่เขาก็ไม่หยุดนะครับตีหนึ่งตีสองตีห้ายังจัดชุดใหญ่กันอยู่เลยนะครับจากนั้นก็มีการแถลงการก็คือวันอังคารครับวันอังคารกลางคืน4 ทุ่มครับมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะแต่ปรากฏว่า เขาเรียกอะไรฮะโซเชียลมีเดียก็รายงานกันครับบอกว่าเนี่ยมีการยิงกันอีกแล้ว ศูนย์สบทกนะครับโดยทำเนียบรัฐบาลนั้นก็กลั่นกรองข้อมูลครับรายงานของโซเชียลมีเดียกันเองเนี่ยนะครับ4 ทุ่มใช้เวลากลั่นกรอง37 นาทีแต่ว่าเป็นการกลั่นกรองที่แม่นหลายคนบอกทำไมไม่ตั้งโต๊ะแล้วก็แถลงแบบรวมการเฉพาะกิจเลย คืออย่างนี้ครับประเทศไทยมี77 จังหวัดนะครับปรากฏว่าเราตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะครับเป็นทหารเขมรคนหนึ่งครับถือปืนประจำกายบ้านเราถ้าเป็นทหารไทยก็ถือ M16 ทาวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็กดปรืดแล้วก็เฟี้ยงระเบิดมือตั้ม มันอยู่ตรงนั้นจุดเดียวครับแล้วก็เงียบ อันนี้แหละคือสาระสำคัญครับที่ทางทำเนียบรัฐบาลก็ประเมินว่าถ้าอย่างนั้นขอขึ้นอินโฟกราฟิกไม่ได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพราะว่าเกรงว่านักท่องเที่ยวก็ดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลของประเทศจะตื่นตระหนกตกใจครับจากนั้นก็มีข่าวเข้ามาอีกท่านผู้ชมครับจำได้ไหมครับที่บอกว่ามีโดรน บินจากฝั่งเขมรเนี่ยเข้ามาที่กองบิน 21 ของอุบลราชธานี ก็ตรวจสอบครับหลังจากนั้นเกือบเที่ยงคืนทำเนียบรัฐบาลก็ออกกราฟิกอินโฟนะครับบอกว่าเป็นข่าวเท็จหลังจากนั้นตีหนึ่งครับก็เหตุการณ์สงบอันนี้คือคืนวันอังคารแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงวันพุธครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมครับ คณะทำงานของรัฐบาลครับก็ลงพื้นที่ทั้งส่วนราชการของกองทัพด้วยตำรวจด้วยตำรวจตระเวนชายแดนอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ไปในพื้นที่ครับปรากฏว่าเราเห็นภาพความเสียหายอย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะการสูญเสียต่อพื้นที่พลเรือนคือมันโหดมันเหี้ยมนะครับมันโหดมันเหี้ยมเหลือกำลังที่มันยิงโรงพยาบาลที่มันยิงประชาชนคนไทยอย่างไม่เลือกหน้าดูของเราสิครับสุภาพบุรุษขึ้นเครื่องบิน F-16 ไปก็ไปหย่อนไข่ลงตามที่หมายทางการทหารชัดเจน ไปดูภาพนี้ครับนี่เป็นภาพความเสียหายตั้งแต่ไล่เลียงตั้งแต่บริเวณปั๊มปตท.นะครับและก็บริเวณที่มีคนไทยเสียชีวิตจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่ลูกกระสุนปืนที่เขาเรียกกันว่าปืนหลายลำกล้องที่ยิงกันฟู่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 ที่เราเห็นกันสมัยรบกันในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับที่เรียกว่า BM21 เนี่ยมันไปลงหลายจุดด้วยกันนะครับจุดที่ลง แล้วมันแบบมันของขึ้นนะท่านผู้ชมครับนั่นก็คือที่โรงพยาบาลครับไปไล่เลียงดูนะครับโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบเลยนะครับจากอาวุธเรียกว่าอาวุธหนักขนาดนี้ของฝั่งเขมรเนี่ยนะครับก็คือโรงพยาบาลที่ต้องปิดบริการทั้งหมด 11 แห่งโรงพยาบาลน้ำขุนน้ำยืนนาจาหลวยกันทรลักษณ์ภูสิงห์กาบเชิงพนมดงรักปราสาทบ้านกรวดเฉลิมพระเกียรติและละหารทราย นะครับพูดง่ายๆก็คือเห็นภาพชัดเจนครับได้รับความเสียหายและโรงพยาบาลที่เห็นภาพแบบ เขมร ทำไมเหี้ยมขนาดนี้ ได้กรุณาจัด BM 21 ไปลงโรงพยาบาลอันนี้เหรอแมนท่านผู้ชมครับก็ปรากฏว่าที่โรงพยาบาลที่เห็นนะครับก็คือโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาโรงพยาบาลตำบลคำโปรยโรงพยาบาลโคกนะครับโรงพยาบาล สำเมงจริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายครับก็ที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยนะครับเพื่อให้เห็นว่าความโหดเหี้ยมของกองทัพกัมพูชาเนี่ยนะครับไม่เลือกเป้า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนตาดำๆ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ จากนั้นท่านผู้ชมครับก็มีการปฏิบัติการที่เรียกกันว่าสงคราม I.O. ครับสงคราม I.O. คืออะไรครับก็คือการโฆษณาชวนเชื่อผมแถลงข่าวไปชัดเจนนะครับว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์มานี้เนี่ยภารกิจของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในเขมรเนี่ยนะครับที่มันเป็นรายได้หลักของเขาเนี่ยแล้วเราไปตัดน้ำตัดไฟ แล้วก็ไปจัดการเรื่องยาเสพติดการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับมันทำให้ผู้นำกัมพูชา นอนไม่หลับโพสต์เฟซบุ๊กตี 2ตี 3ตี 4เมื่อเดือนก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็กระเฮียดกระหือรืออยากจะทำสงครามเหลือเกินเนี่ยนะครับแต่ว่าปฏิบัติการ I.O. ปรากฏว่าไล่เช็คไปเรื่อยๆครับเป็นฝั่งกัมพูชาจากภารกิจหลอกลวงคนไทยที่เราเรียกกันว่าแก๊งชั่วคอเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับปรากฏว่า มาใช้วิธีการปฏิบัติการ I.O. ครับก็คือเข้ามาใน Facebook ต่างๆทำตัวเหมือนคนไทยเดี๋ยวนี้มันแปลภาษาง่ายครับใช้คู่มือ translate อะไรอยู่ในมือถือมันก็แปลได้หมดแล้วก็ส่งภาพปลอมบ้างภาพมั่วบ้างคือมั่วเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ปรากฏว่ามั่วโดยผู้นำของกัมพูชาก็เยอะมั่วโดยระดับรัฐบาลของกัมพูชาเยอะแยะมากมายครับผมยกตัวอย่างครับ การ กล่าวหาด้วยภาพนี้ครับคือภาพเครื่องบิน ทิ้งสารเคมีสีแดงๆแล้วก็บอกครับบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยโอ้โหมันโหดร้ายเหลือเกินมันเอาสารเคมีมาทิ้ง โอ้อันนี้มั่วเยี่ยมมากครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในต่างประเทศครับเป็นการดับไฟป่าด้วยสารเคมี และปรากฏว่าคนในรัฐบาลเขมรครับเอามาแชร์เป็น fake news ไอ้อย่างนี้ครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ชี้แจงไปก็เงียบหายไปไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับฝั่งขนนนี่แหละครับไปดูอีกเรื่องนึงครับเรื่องของเครื่องบิน F-16 และกิเพนที่ปฏิบัติภารกิจครับของเรานี่ชัดเจนนะครับมีเลเซอร์นำวิถีกองทหารอยู่ตรงนี้ก็ยิงแค่เฉพาะกองทหารไม่ได้เลือกแบบโรงพยาบาลเลือกร้านสะดวกซื้อเลือกโรงเรียนเลือกพื้นที่ทางของภาคประชาชนเขาแบบฝั่งคนุนะครับปรากฏว่า ระดับเขาเรียกระดับ ส่วนราชการสำคัญของกัมพูชาที่ดูเรื่องระเบิดนะครับออกมาโพสต์เองเลยบอกว่าเนี่ยเครื่องบิน F-16 หรือกิฟเพนของไทยเนี่ยปรากฏว่าทิ้งระเบิดลงไปอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับโอ้โหคุณพระช่วย คือเด็กป .6 เนี่ยนะครับหรือว่าเด็กที่เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ทหารบ่อยๆเขาก็เห็นปุ๊บโอ้โห ลุง มันจะมาอะไรมั่วตัวขนาดนี้ปรากฏว่าภาพนี้ท่านผู้ชมครับเป็นภาพเก่าและโทษครับเป็นระเบิดเก่า ไม่ใช่ระเบิดที่กองทัพไทยได้ปฏิบัติภารกิจในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะมันอยู่ในแนวนอนอย่างนี้ครับและมันอยู่ใต้ถุนบ้านเขาอะ และปรากฏว่าดูไปดูมาครับเป็นระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อสงครามเวียดนามสมัยเวียดกงอะนะเขาก็ทิ้งระเบิดกันผ่านกัมพูชากันบ้างเป็นเส้นทางที่เวียดนามเดินทัพผ่านกัมพูชาอะไรอย่างนั้นเป็นต้นเนี่ยนะครับนี่คือสตรอเบอรี่ได้ตลอดเวลานะครับจนคนไทยบอกว่าวันนี้กัมพูชาโกหกอะไรสุดท้ายแล้วก็เป็นอาวุธเก่าแบบคร่ำครึ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูอีกเรื่องนึงครับคนเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับโอ้โหมันมีเกียรติครับเพราะว่า3เสาหลักของไทยนะครับ1คือประธานศาล2คือประธานรัฐสภาและ3คือนายกรัฐมนตรี3เสาหลักนี้ครับเป็นกลไกสำคัญที่ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะพูดอะไรเนี่ยจะมาสตรอเบอรี่โกหกมดเท็จไม่ได้นะครับปรากฏว่าท่านผู้ชมดูข่าวนี้นะฮะ ประธานสภาของกัมพูชาครับ โอ้โหไม่รู้กาลเทศะนะครับโกหกจนเป็นนิสัย หลังจากไปใช้เวทีสภาโลกที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ครับกล่าวหาว่าไทยเนี่ยยิงก่อน คือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีท่านผู้ชมครับสมัยใหม่เนี่ยนะสมมตินี่เส้นแดนเส้นเขตแดนนะ ฝั่งนี้ไทยฝั่งนี้เขมร เวลาจะยิงอะไรมาก็แล้วแต่ในข้างบนมันมีดาวเทียมครับมันเห็นหมดแสงมันปุ๊บออกมามันก็รู้แล้วยิงด้วยปืนอะไรคือยังลบแบบรองเท้าแตะอยู่อ่ะก็เลยคิดไม่ออกว่าเฮ้ยทั่วโลกเขาไม่เห็นแบบคุณเลยนะพยานหลักฐานที่รัฐบาลไทยส่งไปเนี่ยช้าแต่ชัวร์เนี่ยนะครับบางทีก็ไปตอบโต้มันหรอกบางทีมันก็ยั่วยุให้ตอบโต้ทุกวันมันยั่วยุให้เราส่งข้อมูลสังเกตเลยนะครับว่ารัฐบาลไทยข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยแม่นเป๊ะๆทั้งนั้นไม่เคยได้แก้ข่าวของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถูกใจช้า แม้แต่ว่าช้าแล้วชัวร์ช้าแล้วชนะสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ข่าวนี้ครับ เป็นเรื่องของประธาน ของ ประเทศกัมพูชานะครับประธานรัฐสภาครับก็ไปกล่าวบนเวทีนะครับน้ำตารินทำเสียงสะอื้นไปบอกว่าไทยมีทั้งอาวุธเคมีมีทั้งเครื่องบินที่สามารถทำร้ายคนกัมพูชาได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะโอ้โหอันนี้คงจะดูหนังมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรัฐสภาเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นเวทีเอาเรื่องนี้มาพูดทำไมสุดท้ายอาจารย์วันนอร์ครับอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานรัฐสภาของไทยก็ประท้วงทันทีครับบอกว่าคุณเป็นประธานสภานะแล้วคุณเป็นประธานสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติของกัมพูชาคุณไปพูดแบบนี้เนี่ยคุณไม่อายเขาเหรอนะฮะก็อย่างว่าเลยครับเขาเรียกกันว่าไม่รู้กาละเทศะท่านผู้ชมครับพูดง่ายๆคือไม่รู้กาลเทศะเอาว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับเรื่องนี้ยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับเอาไปดูอีกเรื่องนึงครับเรื่องเบาๆบ้างแต่ว่าเบาเกี่ยวกับสงครามโทษครับหรือว่าการประทะระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาครับ รองจิ๊บครับคุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแม้ตอนนี้เนี่ยเห็นคนมีชื่อเสียง ในวงการทั้งไทยและเทศเนี่ยนะครับได้ออกมาสื่อสารให้ชาวโลกรับรู้สถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาครับ ผมยกตัวอย่างนะครับผมใช้ชื่อเล่นแล้วกันครับเดี๋ยวจะไปพาดพิงน้องเขามากนักในโซเชียลมีเดียครับเขาก็บอกว่าน้องโปรจีนนะครับเป็นนักกอล์ฟวัย 21 ปีมืออันดับ 2 ของโลกครับก็โพสต์ IG ส่วนตัวทั้ง 5 ภาษาเลยไทยอังกฤษจีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสครับบอกว่าการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชานั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเลย นักมวยชื่อดังชาวเมียนมาครับเวโรนิก้าขออภัยครับเวโรนิก้าก็โพสต์ผ่าน IG เช่นเดียวกันครับบอกว่าเมียนมาเนี่ยจะเป็นบ้านหลังแรกของฉันเสมอแต่ประเทศไทยได้มอบความปลอดภัยและความเข้มแข็งและโอกาสครั้งที่2ระหว่างการเดินป่าในครั้งนี้ครับได้พบธงชาติไทยและก็รู้สึกประทับใจนะครับของคนไทยครับ ขณะที่โคตะครับนักมวยชื่อดังชาวญี่ปุ่นครับก็ได้แชร์ภาพผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองครับเป็นภาพธงชาติไทยโบกสะบัดที่ปราสาทตาควายครับจุดที่ปะทะกันโดยบอกว่าฉันหวังว่าสงครามจะสิ้นสุดในไม่ช้าครับ โอปอสุชาตาครับคนสวยของเรานะครับมิสเวิลด์ 2025 คนแรกของประเทศไทยครับก็บอกว่าขออย่าลืมว่า สันติภาพไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอและความเมตตากรุณาไม่ใช่การยอมแพ้หากแต่ทั้งสองคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์สามารถแสดงออกได้อย่างสง่างามที่สุดครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเราอินฟูต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ทำเนียบรัฐบาลครับเมื่อวานนี้มีการเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษครับปกติจะประชุมกันทุกวันอังคารนะครับนัดพิเศษเนี่ยก็จะต้องมีรัฐมนตรีเข้ามาประชุมไม่น้อยกว่า10ท่านครับก็ทั้งอยู่ห้องประชุมที่ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลด้วยแล้วก็ประชุมผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าซูมเข้ามาเนี่ยนะครับ ทำไมต้องประชุมนัดพิเศษคืออย่างนี้ครับมีประเด็นน่าสนใจก็คือว่าการประชุมนัดพิเศษเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนครับเรื่องแรกครับที่คณะรัฐมนตรีพิจารณาเร่งด่วนก็คือเรื่องของ ภาษีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ 19% เดี๋ยวลงรายละเอียดครับแล้วก็เรื่องของการอนุมัติงบประมาณเยียวยาซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษก็เห็นชอบครับลองฟังเสียงของรองภูมิธรรมเวชยชัยในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับ
มติหลักการว่าจะขอใช้งบกลางเพิ่มแล้วก็เพื่อจะดูนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเกิดจากการเสียชีวิตนะครับการบาดเจ็บทุพพลภาพหรือว่าการบาดเจ็บในลำดับต่างๆกันรวมทั้งบ้านเรือนที่เสียหายนะครับก็จะใช้กรณีพิเศษในการที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับก็ตัวเลขยังไม่ได้สรุปให้นะครับแต่ว่าจะมากกว่าที่เคยประกาศไว้นะครับแล้วก็จะของบกลางและที่ประชุมคม.ก็รับมตินี้นะครับแล้วได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักนายกนะครับในการไปพิจารณาหารือเพื่อเอาตัวเลขเข้าคม.ในวันอังคารหน้าที่จะมาถึงนะครับแล้วก็การใช้งบกลางก็สามารถหยิบเงินออกไปแล้วก็สามารถจ่ายได้ทันทีนะครับ
และนี่แหละครับรัฐบาลเห็นว่าอันไหนเร่งด่วนก็สามารถเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษได้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์ครับเปิดครม.นัดพิเศษมีการพาทูตนะครับแล้วก็เอกอัครราชทูตทูตทหารสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศไปที่อุบลราชธานีครับอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับจากนั้นเนี่ยก็มีการแถลงข่าวในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ โดยสบทก.ของรัฐบาลนะครับก็พาท่านเอกอัครราชทูตและก็ท่านทูตและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับก็ปรากฏว่ามีมาทั้งหมด 23 ประเทศครับนักข่าวนี่เป็นร้อยเลยนะครับไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับไปดูหลายจุดด้วยกันครับก่อนที่จะไปก็ไปรับฟังการบรรยายสรุปกับทหารในพื้นที่ครับของกองทัพภาคที่ 2 จากนั้นเนี่ยก็ไปที่บริเวณปั๊มปตท.นะครับก็คุณจะเห็นนะครับแล้วก็ไปที่จุดพักพิงไปดูบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายครับ ทีมข่าวของเราทีมไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเสียงจากใจเนี่ยนะครับไปด้วยรายงานเข้ามานะครับบอกว่าโอ้โหท่านทูตตกใจเลยว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะยิงได้มั่วขนาดนี้คือมันไม่มั่วหรอกครับมันตั้งใจจะฆ่าคนไทย คือถ้าจะรบกันแบบแมนๆเนี่ยมันก็ต้องรบกันบนภูเขายิงกันไปเหมือนในหนังไอ้นี่มันเล่น BM 21แล้วก็ไปตั้งตามบ้านเรือนประชาชนไอ้เราจะยิงเข้าไปเราก็กลัวประชาชนเขาเจ็บเขาตายแต่มันไม่สนใจครับโอ้โหท่านทูตก็ยืนกันฟังบรรยายแล้วก็ได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่ครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะครับ อ่ะเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงครับเรื่องเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นซีรีส์ยาวนะครับคาดว่าน่าจะจบเลยวันนี้เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆแก่ๆครับรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะมท.1ครับก็มีการประชุมเรื่องนี้ที่กระทรวงมหาดไทยครับหลังจากการประชุม ก็มีความเห็นหลากหลายนะครับโดยเฉพาะเอาที่ดินของหลวงคืนเป็นที่ดินการรถไฟที่เราเรียกกันว่าที่ดินเขากระโดงนี่แหละก็รู้ดีนะครับว่าเกี่ยวข้องกับใครแบบไหนบ้างก็อยากจะให้ฟังรองภูมิธรรมเวชยชัยและก็รัฐมนตรีเดชอิศนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้แถลงเรื่องนี้ว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่และมันจบแบบไหนอย่างไรเชิญเลยครับ
อันนี้เป็นแผนที่ที่ในช่วงที่ได้รับพระราชทานโปรดเกล้านะครับจากในหลวงรัชกาลที่5นะครับได้มอบให้ ที่ดินนี้เป็นที่ดินของหลวงมอบให้การรถไฟและเพื่อจะใช้ พื้นที่ที่มีหินแกรนิตต่างๆหรืออะไรเอามาใช้ในการจัดตั้งการรถไฟอันนี้คืออันที่หนึ่ง เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินของหลวงเป็นที่ดินที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับการรถไฟนะครับจึงเป็นที่ดินของหลวงโดยแท้เป็นที่ดินของรัฐนะครับอันที่สองเนี่ยตอนต่อจากนั้นมาประมาณปี 2465 นะครับก็มีกฤษฎีกาออกสมัยรัชกาลที่6นะครับสมัยรัชกาลที่6ท่านก็ได้ออกเอกสารสิทธิ์ที่เป็นกฤษฎีกานะครับเรื่องนี้แล้วก็ได้ออกอันนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายที่ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีการดำเนินการมา หนักในอดีตแล้วก็มีการมีตอนที่ได้ที่ดินแปลงนี้มาแล้วการรถไฟเข้าไปดำเนินการเนี่ยมีชาวบ้านอยู่18ครอบครัวที่ยังครอบครองตรงนี้อยู่ ได้มีการไปซื้อการรถไฟได้ไปซื้อที่ดินแปลงนี้จากชาวบ้านทั้ง18ครอบครัวกลับมาเป็นที่ดินของรัฐเพราะฉะนั้นถ้าจากการพิสูจน์ตั้งแต่ในอดีตเนี่ย ที่ดินที่มีการครอบครองจากชาวบ้าน18เนี่ยได้ขายให้การรถไฟกลับมาเพราะฉะนั้นที่ดินทั้งหมดเป็นของการรถไฟโดยชอบทั้งหมดนะครับตามกระบวนกฎหมายตามสิ่งที่พระราชทานมาและตามที่เราได้ดำเนินการในการจัดการทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ย เมื่อพิสูจน์ว่าเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยมันไม่อาจจะมีที่ดินแปลงไหนที่จะสามารถมาเป็นเจ้าของในพื้นที่ที่ท่านพระราชทานให้กับการรถไฟ นะครับเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการกฎหมายเนี่ยไอ้ที่ดินต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องถูกประกาศยกเลิกขีดค่าออกจากสารบบต้องเป็นที่ดินของรัฐอันนี้คือพื้นฐานที่สำคัญ นี่หลังจากที่มีการดำเนินการและมีการฟ้องร้องกันและมีการเข้ามาของ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่เป็นที่ดินที่เป็นชื่อถูกกล่าวขานที่มาทำสนามฟุตบอลมาทำสนามรถแข่งอะไรต่างๆซึ่งอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยนะครับ จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุที่จะให้ เอกชนที่เข้ามายึดครองในที่ดินของรัฐและจะมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสืบสวนสอบสวนมาแล้วเนี่ยได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพิจารณาก็มีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรมแผนที่กับการแผนที่นะครับจากแผนที่ดินจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับจากสำนักอัยการสูงสุดนะครับหลายส่วนแล้วก็ได้สอบถามไปผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสรุปออกมาคิดว่าก็ยังไงก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินของรัฐแล้วศาลได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วชัดเจนว่ายอมรับก็คือมีการทำแผนที่ที่ดินอย่างที่กล่าวมา นะครับเพราะนั้นศาลตัดสินบอกว่าอันนี้เป็นของรัฐต้องคืนให้รัฐนะครับแล้วก็ดำเนินการไปดำเนินการให้ชัดเจน นะครับก็มีปัญหาอยู่ที่มีอ้างกันว่าที่ดินมันไม่ชัดเจนไม่รู้จะครอบคลุมตรงไหนแต่ได้มีการทำเมื่อปี 2567 เนี่ยทางการรถไฟก็ได้ทำแผนที่ของตัวเองที่ชัดเจนกรมที่ดินก็ได้ทำมาแล้วแล้วก็ได้ยอมรับกันแล้วทั้งคู่แล้วก็มีการสอบสวนไต่สวนก็มีการยอมรับว่าได้มีการทำแล้วเอามาเทียบกันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากแผนที่ปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นที่ดินตรงกลางทั้งหมด ตามกฎหมาย มาตรา206มาตรา61วรรค8นะครับกรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนได้ทันทีเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเข้ามาดำเนินการสามารถ เพิกถอนที่ดินที่อยู่ตรงกลางทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่ดินเหล่านี้ตกเป็นของรัฐนะครับเราจะดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ไปติดตามเรื่องราวของรองศศิการวัฒนจันทร์ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจประจำสัปดาห์เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะยังคงตึงเครียดอยู่ขณะนี้นะคะ แต่ว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างรอบด้าน ทั้งในด้านของความมั่นคง และด้านเศรษฐกิจปากท้อง โดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟค่ะ ที่ส่งผลกระทบกับทุกครัวเรือนค่ะ โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะ ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยค่ะ ที่เราจะมีกฎหมายเฉพาะเพื่อรองรับสิทธิ์ของประชาชนในการผลิตไฟฟ้าใช้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดค่ะ ร่างพรบฉบับนี้นะคะ เป็นข้อเสนอสำคัญของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ซึ่งมุ่งหวังที่จะลดขั้นตอน ลดค่าใช้จ่าย และก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปนะคะ ทั้งที่บ้านใช้เองในบ้านเรือน และสถานประกอบการโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตหลายๆขั้นตอนจากหน่วยงานรัฐให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วค่ะ เพียงแค่แจ้งล่วงหน้า 30 วันเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังมีมาตรการแสดงความปลอดภัย มีการควบคุมคุณภาพอุปกรณ์ และการจัดการซากโซล่าหลังหมดอายุการใช้งานอีกด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างรอบด้านค่ะ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญคะ เรื่องนี้สำคัญค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ประชาชนยังต้องแบกรับราคาค่าไฟจากความผันผวนของพลังงานโลกนะคะ แล้วก็ค่าไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเอกชนอีกด้วยค่ะ การส่งเสริมให้มีการผลิตไฟฟ้าใช้เองในบ้าน จะช่วยเป็นการลดภาระของครัวเรือนอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลขอยืนยันค่ะว่า การเปิดทางให้ประชาชนเข้าถึงพลังงานสะอาดในราคาถูก ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าหลักของประเทศ และไม่ทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ หลังจากที่ครม.เห็นชอบแล้วนะคะ ร่างพรบฉบับนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ และเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาต่อไปค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเปลี่ยนผ่านพลังงานในประเทศไทย ให้เป็นธรรมเสมอภาค และเป็นพลังงานสะอาดซึ่งทุกคนก็เข้าถึงได้นะคะ รัฐบาลพยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อปฏิรูปพลังงานค่ะ และให้แสงแดดกลายเป็นพลังงานสะอาด และเป็นพลังงานที่สำคัญของประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ยังมีการประชุมคณะกรรมการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือตัวย่อสบทก.ของรัฐบาลที่สภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่นะครับ 9 นาฬิกาก็คงจะประชุมเรื่องของการแก้ไขปัญหาและการตอบโต้ในทุกมิติของรัฐบาลไทยครับก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามตลอดทั้งวันวันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับขอสดุดีวีรชนและทหารกล้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ